ห้าประโยคเด็ดๆ ถ้าคุณพูดได้ คุณจะพูดอังกฤษได้แบบเป็นธรรมชาติฟังดูโปรมากๆค่ะ เวลาพูดภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเอาแค่สื่อสารได้พูดประโยคไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากสื่อสารได้ดูโปรดูเป็นธรรมชาติ เอาประโยคพวกนี้ไปใช้นะคะ เวลาเรายุ่งเราพูดว่า I'm busy แต่ว่าถ้าจะให้ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ลองพูดประโยคว่า my plate is full plate แปลว่าจาน my plate is full ก็คือจานฉันเต็มแล้ว นี่เป็นสำนวนนะคะ ที่มันแปลตรงตัวไม่ได้เนาะ มันแปลว่าฉันยุ่งนั่นแหละ My plate is full พูดตามค่ะ My plate is full. My plate is full. My plate is full. เดี๋ยวพลอยจะถามนะ แล้วทุกคนลองพูดประโยคนี้ค่ะ Why can't you take on any more tasks right now? Why can't you take on any more tasks right now? Why can't you take on any more tasks right now? โอเค เก่งมากค่ะ เวลาเราอยากพูดว่าไม่แคร์ไม่สน อ่ะ ปกติใช้ I don't care ลองพูดประโยคนี้นะคะ ภาษาจะดูโปรขึ้นอีกนิดนึงค่ะ It doesn't bother me. It doesn't bother me ตรงคำว่า bother เน้นตรง bother นะคะ It doesn't bother me ตรง ther เนี่ยคือสอเสือกระลิ้นมีอือเบาๆตรงคอ bother bother It doesn't bother me โอเค ทีนี้พอจะพูดภาษาอังกฤษให้ลองตอบประโยคนี้ค่ะ How do you feel about the changes they're making? How do you feel about the changes they're making? How do you feel about the changes they're making? โอเค เวลาที่เรามีความสุขเราจะพูดว่า I'm happy แต่ถ้าอยากจะดูโปรกว่านั้นลองใช้สำนวนนี้นะคะ I'm on top of the world. I'm on top of the world. I'm on top of the world. I'm on top of the world เทคนิคการพูดประโยคนี้ให้เป็นเสียงฝรั่งนะคะ ก็คือตรงคำว่า top กับ off มีการเชื่อมเสียงค่ะ เป็น top of top of top of แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงคำว่า I'm on มีการเชื่อมเป็น I'm on I'm on นะคะทีนี้ลองพูดพร้อมพลอยอีกครั้งช้าๆก่อนนะคะ I'm on top of the world. I'm on top of the world เร็วขึ้นค่ะ I'm on top of the world. I'm on top of the world เดี๋ยวพลอยจะลองถามให้ทุกคนพูดประโยคนี้ค่ะ How do you feel after receiving a good news? How do you feel after receiving a good news? How do you feel after receiving a good news? โอเค เก่งมากค่ะ มาดูค่ะประโยคถัดไป เวลาเราอยากจะพูดว่ามันไม่สำคัญ เราพูดว่าอะไร It's not important เบื่อไหมคะ ถ้าเบื่อลองใช้สำนวนนี้ค่ะ It's not a big deal. It's not a big deal พูดตาม It's not a big deal ตรงคำว่า deal สระอีนะคะ ไม่ใช่เดียว โอเคไหมคะ เดียวคือสระเอียเนาะดอเอียวอเดียว แต่ deal คือสระอี deal deal It's not a big deal. It's not a not a มีการเชื่อมนิดนึงเป็น not a It's not a big deal โอเค พูดได้ยัง อ่ะ พูดได้แล้วลองตอบพลอยนะ How important is this issue? How important is this issue? How important is this issue?
โอเค เก่งมาก ประโยคสุดท้ายคนชอบพูดบ่อยมาก เวลาที่เราเข้าใจ ถ้าเราเคยเรียนเราจะได้คำว่า understand I understand แต่ประโยคที่จะทำให้คุณสื่อสารได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ ประโยคนี้ใช้ได้เลยค่ะพลอยเห็นคนใช้เยอะมาก แล้วพลอยก็ใช้เหมือนกัน I get a picture. I get a picture จะใช้ get หรือจะใช้ got ก็ได้ เอาสะดวกเลยนะคะ I got a picture อ๋อ get แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว I got a picture อ๋อ I get a picture ได้เลยนะคะ ตามค่ะ I get a picture. I get a picture. I get the picture ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะถามให้ทุกคนลองตอบใช้ประโยคนี้ทันทีค่ะ Do you understand what I'm explaining? Do you understand what I'm explaining? Do you understand what I'm explaining? เย้ตบมือให้กับตัวเองค่ะ ห้า ประโยคเด็ดๆนี้นะคะ ประโยคไหนที่คุณชอบที่สุดพิมพ์บอกหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ